สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นกพงศกรนะครับอยู่ที่ หน้าหอพักของแม่ไฝทองยองใยปลอดภัยไร้กังวลนะครับ จะพาพี่น้องไปหาแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับ นั่นคือเป็นใครไปไม่ได้นะครับ พี่น้องซื้อบัตรเข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ นกไปฮับแม่แด้มาแบบอย่างปลอดภัยเลย
ได้ไปทางสวนนะพูดไปทางเมืองสวง
กลางทุ่ง
จ๊ะเอ๊ะ
ฝีมือ
<laughs> โอเค พี่น้องกำนันแพ้กับมาหอนแล้วครับ นี่แขกรับเชิญเท่า
คุณแม่มา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
เอฟซี แม่แด้นะครับผม แม่ดักแด้ประถมบันเทิงศิลป์กำนันแพ้กับมาแล้วแม่ไฟกับมาแล้วนะครับผม
แม่ดักแด้
แล้วเรียกแล้วเลยมา
วันไถหน้าอยู่
ใส่ตัวแล้วแล้วใช้แล้วแล้วสี่สิบสองไรผม
โอ้อ่อนซ่อนเนาะ
ใส่ไปซื้อ
จะเป็นเก่งครับ
อัน อันนั้นหัวหน้านกคนว่าเออ
พาพี่น้องเขามาเร็วครับ
อัน มาเด้อพี่น้องมา
เออ
เบิ่งกันไล่สดน้ำกัน
แม่รอดูครับ
หัวหัวหน้าหัวหน้านกคนว่า อันไม่ได้มาเล่นอัน อันนั้นไหนเนี่ยอันสิเล่นเลี้ยงอันกาแกมหงให้ไม่ได้เป็นกา ก็เลยมาอยู่ในฝูง
<laughs>
อืม
ของก็เพิ่นนี่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตลกให้เพิ่นคุยกันเลยว่าเพิ่นสิเรียนอีหยังกัน
ไปแก้หงเตี้ย
นะครับ นี่ละ
กาแกมหง
มืออาชีพมาพอกันนะครับผมแม่ไฟมาแล้วแม่ไฟกับมาแล้วครับ
ไปแล้วไปอาบน้ำ
ป้าบัดนี้พี่น้องปีพันแล้วแม่เข้าเดียว
โอ้
เพิ่นเขามาเบิ่งแม่แด้
จ้าจ้าจังแม่นบ่
เออ
ไปเบิ่งแท้ละมืออื่นนี่แม่
แม่นดอก
นี่
แด้นี่
นะครับ แม่ดักแด้คือนกนะ นกบอกตรงๆได้ว่านกชื่นชอบนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของแม่แด้มาตั้งแต่นกบ่ทันได้เข้าวงการหมอลำใหญ่พุ่นเด้ ตั้งแต่แม่ตาเหลี่ยมๆเอาอันเอาอันอิหยังก็เอาแหวนเพชรเอาตาไปไต่
แล้วติดคนบอก
เป็นเป็นไตกบปุ่นตี
กบพุ่นน่ะ แม่นครับ เขาคุ้มแล้วจ้าครับ ว่าแล้วต้องเป็นซุปซุปเปอร์ <laughs> อยู่
ซุปแดกับซุปแพ้อะไรอยู่นี่
เออซุปแพ้กับอยู่นี่ซุปแพ้ไปไถหน้าพี่น้องรอบก่อนบ่ได้มาครับไปไถหุดหน้า
รถก้อนไม่ได้มา ไปแถหน้าหุดไว้
อันซุปไฟกะติดธุระจงอางกะเรียนหนังสือโอ้รอบก่อนนี่อ่าได้ขั้นที่มาซุมนี่เรียนตลกไห้นะครับ
รอบนี้ก็ไม่ได้มาเลยจงอาง
เจ้
เรียกงานทรงอยู่
เออมันมันเอาใบปริญญามาก่อน
เออว่า
มันรอเอาใบปริญญาก่อน
กันบ่ได้ใบปริญญาโทเราจะบ่มาอีกว่าซั่นว่า
ครับผม
ให้มันแล้วซะซั่น
อัน แพ้ขึ้นหน้าเด็กแถวสันโอ้อันแอปโทรศัพท์ผมครับพี่น้อง
ว่า โอ้ยมันบ่เกี่ยวกับโทรศัพท์มัน
แอปแอป
มันขึ้นอยู่น้ำคน
นึกว่าเจซีมาโอ้ยรอบต่อไปพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งกันครับว่าผู้ใดสิมา
นี่ที่เดี๋ยวเอารอบต่อไปแล้วเนาะนั่นแหละเบิ่ง
คิดว่าจะเป็นซุปแด้แมนอีหลีครับ พี่น้องครับซุปแด้อีหลี
จ้าซุปแด่ซุปซุปแด่บ่มีเวียกก็เลยได้มาน้ำเพลิน
ครับ ครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อแม่แด้กักโตอยู่ทงนะครับอยู่ตะทงตะทา
ไปครับ ไปครับแล้วมาจีนี่ครับแล้วมาเล่นมาเลย
แมนคือยานเราขึ้น
บ่ได้ออกจากเฮียนจักเที่ยอยู่แต่ในเฮียน
อืม มายันแล้วขี่รถเก๋งมามารถเก๋งเติมน้ำมันขวดนะ
เอฟซี แม่แด้ร้อยชุดค่ะครับ ผมนี่ละแม่แด้
ขอบคุณค่ะ
บ้านพักหมอลำหน้าวิหกกะไดแม่
จ้าโอ้ย
อยู่กันสองสองปีนึงเนาะ
เออ
ก็เจอวิกฤตเจอหยังก็อยู่ยังสิล่ะแม่พากันอยู่
ซ้ำนี่ ก็ได้ ก็ได้บอกน้ำทางอยู่กับอัน หัวหน้าตั้มว่าโอ้ยสองปีเพิ่นก็ล้มลุกคลุกคลานย่านเพิ่นจริงว่าซั่นน่ะ
ล้มลุกคลุกคลานอันนี้ล่ะก็มี
ปีแรกการ ล้มมันสิ ว่าสิล้มเลยอันเพิ่นโง่ยอดมะกอกขึ้น กำลังสิบาน ฟุบลงมาอีก
<laughs> แม่แด้คือเว้าคือแท้นะครับ
ก็ยังว่าก็ยังอุกน้ำอยู่
ปูสาดรอแล้วนะครับผมครับขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้ป้าแด้ อยู่เล่นบุพเพนำแหน่เด้อครับเดี๋ยวถามป้าแด้กันว่าเลาสิอยู่ได้บ่นะครับจอบเมิดมื้อลุ้นนำซุปเปอร์แด้ซุปตา พี่น้องจอบเมิดมื้อว่าสิแม่นบ่เพราะเขาคิดว่าสิเป็นป้าแด้แน่นอนแม่นครับ
เออ บ่ <laughs> ขอบคุณค่ะที่
ครับ
ติดตามหรือให้ความสำคัญกับป้าแด้
นะครับ โอ้ยตะกี้ไปเบิ่งประถมเนาะแพ้ถ้าสมัยไปเบิ่งจั่งซี้แค่เห็นโลดแหมเห็นแม่โลด
อืม
แพ้กับหัวตาใหญ่ดินี่แม่
ที่
บ่ทันเฒ่าคือแม่คิดดิ
มันเขา เขาก็ยี่สิบกว่าปีนี่แม่
เลาหัวกะใหญ่
ก็ข้อยเคยเล่นข้อยเคยเล่นกับแม่แด้เที่ยหนึงนี่เด้
อยู่ไส
แต่ว่าเราจำได้บ่ตั้งแต่เรียนอยู่บขสสามในหมอลำสี่หาคณะเล่นน้ำกันนั่นแม่
อ๋อ
มีลุงที่ว่าตอนนั้นข้อยอยู่ลุงที่ว่าน่ะ
ไอ้ไอ้ เฟสติวัลน่ะบ่
แม่น ตอนนั้นตอนนั้นข้อยอยู่ลุงที่ว่า
บ่
เล่นน้ำกันกับเจ้าที่ข้อยเอ่อช่วงลำเลืองข้อยเป็นพระนะแม่
จักไม่แน่จำบ่ได้
นั่นแหละที่จำบ่ได้มันหลายปีแล้ว
เออ
แม่แด้เป็นตลกคนแรกในชีวิตครับที่เป็นศิลปินคนแรกในชีวิตที่ได้เงินมาลัยจากนกพงศกร
โอ้ย
เอาอันนี้นกพูดตรงๆ
อืม
แมนอันนี้นกพูดความจริง
ขอบคุณค่ะ
ครับแม่แด้แล้วก็แม่ลุยนะครับเป็นตลกเป็นศิลปินเป็นศิลปินในวงการหมอลำนอกเหนือจากพระเอกนางเอกบ่ได้นอกเหนือรวมเลยทั้งพระเอกนางเอกทั้งตลกทั้งแดนเซอร์นกบ่เคยให้เงินหรือว่าเคยให้มาลัยผู้ใดเริ่มต้นจากแม่แด้ครับแม่ลุยครับผมแบบผมให้มาลัย เขาเฮ็ดมาลัยไปพระเอกนางเอกนี่นกพงศกรนี่โอ้ยได้เงินมาเฮ็ดมาลัยไปให้ตลกครับ
<laughs> บ่ดอกคนที่ลุกเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยป๋าอ้วนตั้งแต่สมัยอ่าอยู่อุดรตั้งกุ่นแม่จำนกบ่ได้ดอกนกเป็นเด็กน้อยนกเฮ็ดมาลัยไปให้แม่
เออ บ่
แม่นกับยายลุย
อันแต่กี้ก็มีแต่เขาได้ยินแต่เขาว่าเนาะ ไปนกพงศกรกำลังดังกำลังนั่น
เออ
ไม่แน่ว่าเป็นผู้จังไหนของนกพงศกร
<laughs>
เออเขาก็มีเด็กเขามาเล่นน้ำแต่กี้นกก่อนไปเล่นเขาไปเล่นหลังหันน้ำพวกอันตั้มพวกอย่างนี้เนาะ
ครับแม่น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 
ไม่แน่ก็ว่าเด็กถามยังรู้ยังไม่ยังรู้ยัง อันบอกนกพงศกรเป็นอย่างกูเขาว่าข่อยคือเขาว่าเคยเห็นหน้าจักเทียเดี๋ยวเจ้าก็เห็น กับมาเห็นพี่เด็โดนพี่ที่ยังเห็น
อืม
ตอนไหนว่าไม่เห็นอยู่ใส่บ่เริ่มเริ่มหูจักอะ เริ่มหูจักพี่ที่มา เพิ่นเริ่มมาเห็นว่องพี่ดิ
ให้แม่แด้ลำลีลาวดีนะโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิคุยกันเอาครับตลกเพิ่นสิเล่นเรื่องใดเพิ่นสิเว้ากันเอาดอกนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องเสนอมาได้นะครับเดี๋ยว
ไปเบิ่งแท้ละมือแรกมืออื่น
<laughs> ดารารับเชิญหลายคนบ่แม่นเดือนเชียบ่แม่นเชียงรายบ่ครับ อ๋อ คือดารารับเชิญน่ะมีแม่แด้ผู้เดียวนะครับ รอบนี้นะครับ มีแม่แด้ผู้เดียว
เขาออกมารอบละคนเพราะมันตั้งแต่ไล่โดน
แม่นเพราะว่า
คนมาหลายมันไล่บ่โดนตัวแม่
อ่าคือคือไล่ คือเอามาหลายบ่ได้เพราะว่าเราก็เบิ่งพร้อมว่า คือจั่งนกบอกว่าแม่แด้นี่ อ้าวแม่ แม่อยู่บ้านโดนปานใดแม่แด้บอกว่าแม่อยู่ทุ่งเป็นเดือนแล้วบ่ได้ไปไสเลยก็เลยแบบว่า เออ แม่แด้ปลอดภัยนะครับ ก็เลยแบบว่าให้บอสตั้มไปรับฮอดหม้องเลยเพื่อบ่ให้แม่ต้องขึ้นรถสายขึ้นหยังผ่านอันการอันตรายมานะครับผม
สืบความ
แม่นนะครับ
สืบความว่าว่ากักตัวโดนบ่
แม่น
นอนบ่อยากไปใส่พุ่นล่ะอยู่แต่เฮียนนอนแบบ
อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
พรุ่งนี้เล่นกี่ทุ่มนะครับ พรุ่งนี้เล่นสองทุ่มเอาแม่ไฟไปใส่
ไปแล้วไปอาบน้ำอยู่
อาบน้ำ
แม่ไฟอาบน้ำป๊าดเบิ่ง
อันนั้นลูกแล้ว
คือตัวอยู่นี่อยู่บ้านเฮานี่แม่นบ่
บักลงไหม
บักลงเรามาแต่ร้อยเอ็ดบ่
ว่าแต่เปิดประตู
บ่แล้วมันก็อยู่นี่แล้วมัน
ป๊าด
มักมานอนนำแม่ไป
ว่าแต่เปิดประตูแลนมานอนอยู่ตอนนี้ไว้หรอ
มันแจกของมัน
โอ้ยนะครับ โอ้ยทายผิดว่าซั่นว่า กำนันแพถางป่าเสร็จแล้วติ
ไถนาแล้วแต่ว่าทางบ้านบ่ทันแล้ว
มึงไปถาง มึงผายคือมึงดำปีนี่
ดำ
ดำเอาปลูกกล้าก่อนนี่ติ
ปลูกแล้ว
นึกว่าเจซี่ว่าซั่นว่า
บัน ไปถางป่าไว้มันทันแล้วดอกที่ไอ้แล้วมีงานไปก่อน
เสียบัตรเข้าบ่จ้าแม่นครับแม่ไฟมาแล้ว
เอาแปลกดิอันซุ่มซุ่มนี่อยู่แต่ถนนเส้นเดียวกันเลย
แม่ไฟมาแล้ว
ไป
กำกำนันแพทย์อยู่บ้านอีหมุนนั่นบ่เลยไปอีหมุนไปแปดโลกับแม่นบ้านประเดเลย
อืม
ไปพูดไม่
บ้านประเด
กำนัน
ซี่
ไปอีก
แพ้มันสิอยู่บ้านอีหมุนจังใด
บ้านเป็นบ้านไม่ซี่อีกดิ
บ้านเมียมันแหมแม่
เออกันนั่นล่ะก็ถือว่าอยู่หันละ
เดี๋ยวพี่น้องครับแม่ไฟมาแล้ว
ไปหันไปหันเป็นบ้านไม่ซี่ดิ
สวัสดีจ้า
หมายถึงว่าไปหันนั้นบ้านเฮาบ่
ครับ
เออ
คันตรงไปกับบ้านอีซี
เออ
คันเลี้ยวคันเลี้ยวซ้ายพุ่นก็เป็นบ้านอีอันไฟ
หัวหน้ากินข้าวแลงแล้วจ้า
เออไป
บ่ครับแม่เออมันกินอยู่
เลี้ยวไปทางจตุอ่ะ
เปิดจตุปทุมรัฐ
เออ
แม่ไฟนี่ก็
อยู่จุ่มเดียวกันดิ
อยู่ร้อยเอ็ดแม่นบ่
แม่นอยู่จุ่มเดียวกันดิอีไฟอยู่ปทุมรัฐไม่ได้อยู่อาจสามารถแต่ว่าบ้านเนี่ยบ้านไม่ได้อยู่ติดเมืองสวงอี
โอ้
อืม
ซีอยู่สุรภูมิกับเส้นถนนเดียวกัน
เพราะว่าเพราะว่าอำเภอ
มื้อนี้กำนันแพ้คือหน้าใสแท้โอ้ยยังว่าแอปผมยังว่า
มันบอกเกี่ยวกับแอป
แอปโทรศัพท์
ไปใส่ยี่ลีล่ะ
<laughs> สวัสดีเก้าร้อยแปดสิบคนครับว่าหมายกำลังใจหลาย
คนก็เบิ่งหลายแต่
หลายแหล้วเนาะตลกเว้ากันเนาะ
บัดเท่าไหร่ก็ยังอ่ะห้าสิบคนหนึ่งวันตี
กระท่อนกระแท่นไปที่
เอาเดี๋ยวอันพี่น้องว่าแตกต่างบ่แม่ไฟเนาะอยู่ตั้งหานเห็นแต่เราเป็นอีกแบบนึงน่ะแหม
จ้า
ตอนนี้ไปอยู่ข้างล่างเราเป็นเงียบๆเป็นหยังเนาะอยู่ตั้งหานนี่คือเราสุดนี่แม่เด้
บ่แม่นแม่นได้คันบ่ได้แต่งหน้าแต่งหยังล่ะสิบ่มีคำเว้าบ่ค่อยมีหยังดอกธรรมดา
ครับ
กันแจ้งหน้าเข้าไปแล้ววิญญาณมันมาเอง
แต่คันแต่งหน้ามา
โอ้ยแม่แด้เอ้ยพันกว่าคนแล้วเด้อบัดนี้
คันได้แต่งหน้านั่นสร้างมาก็เต้นตามสร้างเด้แต่
วิญญาณมันมาเองใช่ไหม
ครับ
ว่าจังซี่นี่แนวมาก็แล่นหนีเพราะว่าเป็นคนที่บ่ค่อย
บอกกำนันแพ้แหน่รางวัลพร้อมแล้ว
แล้วมัน
รางวัล
อ๋อขอบคุณค่ะ
ว่ามาไล่มาหยังก็สิว่าไปตัว
หนูแหงบ่อันโทษต้องหัวหน้า
อ่าโอ้ยบ้าน
ครับ
เดี๋ยวแม่เอานี่แป๊บนึง
เบิ่งแม่ไฝว่าแต่ออกจากห้องน้ำ
หนูหนูยังไปก็เป็นเลยค่ะหนูบ่ได้แต่งตัวคือหนูบ่ได้เป็นตัวตลกนี่ตัว
แต่ว่า
แม่ไฝเกิดรุ่นแม่แด้บ่ครับ
เกิดรุ่นจ้า
เกิดรุ่นแต่อายุการใส่งานนั่นเจ๊ไฝเป็นอาจารย์ไม่ได้คนนี้
ครับ ที่
โอ้ย
แม่น
อายุการใช้งาน
อายุกัน
การใส่งานอายุการใส่งาน
การรถไถ
บ่
เออเขาไม่ได้เขาวงการ
ประสบการณ์การแสดงก็ว่าว่า
อายุการใช้งาน
เอออายุการใส่งานหลายกว่าอีหลี
ครับ
เขาไม่ได้ก็ไปแอบเบิ้งแม่ไฝอยู่แต่อยู่เสิร์นพวกนั้นสิริพรไปเบิ้งแล้วก็คือจำเอาเรื่อยๆ
พากันเว้ากันหน่อยว่าเราเอาเขาว่าเอาพระเอกนางเอกผู้ใดมารับเชิญเนาะได้ว่าเอาจั่งซี้เป็นหยังซั้นดอกอาทิตย์นี้ อ้ายแบบเอาแม่แด้เอาตลกเนี่ยละมารับเชิญเนี่ยแม่แด้มาเล่นมาก็มาใส่กันมันก็น่าสิเป็นจั่งใดมา มาเยี่ยมยามลูกหลานเพราะว่าคือนกก็ติดตามแม่มาตั้งแต่โดนแล้วเนาะก็ได้ว่าเออถือโอกาสให้แม่มาเล่นมายามเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องป้องปายกันเนาะแม่นอยู่คนละวงแต่ว่าเราก็ ฮักสามัคคีกันคือเก่า
เออคือเก่าแล้วเฮา
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าสนับสนุนกัน สวัสดีบอสนกบอสตั้มทุกคนครับครับผม ตามตลอดคนมาเบิงซุปเนาะ เขาเขาเขาเอิ้นแม่แด้ว่าซุป
อืมเขาเอิ้นสูบ
เขาเอิ้นซุป
ซุป
ซื่อๆเด้
ติ
แด้
เอิ้นซุปเบิดเด้ไม่ได้ก็บ่เข้าใจคำว่าซุปเนี่ยหมายความว่า
กำนันแพรหน้าเด็กมากๆโอ้ยพี่น้อง
ซุปแด้
ผู้ใดก็ว่าข่อยหน้าเด็กจังว่าห่วย
บ่แม่นเป็นน้ำสุดมันพร้อมล่ะพี่น้อง
บ่
หัวหน้าแม่โทษ
มันเป็น
ครับแม่
เด้อ
น้ำหน้านี่ล่ะ
อะไรครับ อันนี้ห้องนอนแม่ไฝครับ
ห้องแม่ไฟค่ะ
แต่ว่าห้องต่อหั่งก็ว่ารถเอิ้นมาหั่ง
กำนันแพ้มันมากัดแต่แม่ว่ามันห้างหึ่ง
แม่เอาไม้กวาดในเรือนมาหยุมออกอะไรนั่น
โอ้หัวหน้าขอโทษหลายๆแม่บ่ทันได้เบิ่งแม่ก็บ่ได้อยู
บ่ว่าเป็นหยังแบบว่าลง่ยานแม่ว่าแม่บ่มีนี่เอาไปเอาอยู่ในเรือนออกมาเฮ็ดก็ได้แนวปัดแนวหยังมันมีอยู่
จังซั่นตะลูกชายข่อยเว้าดีดี
ครับ นี่ล่ะห้องหมอลำพี่น้องถ้าบ่เป็นจั่งซี้ก็บ่แม่นห้องหมอลำนะครับ
อีพออันพอวงคำผุนเนาะ
แม่น
เราไปสัมภาษณ์เฮียนนั่นเฮียนนี่เนาะช่วงหนึ่ง
แม่น
พ่ออีหยังวงคำผุนพ่อวิทูล
พ่อวิทูร
อ๋อพอดีทุน
แล้วว่าโอ้ย คันบ่หกก็ว่ามันบ้านหมอลำครับ
ครับ
แล้วว่า
แม่มาดีแท้นี่แม่มันมาอยู่นำดีแท้นี่
เฮ็ดแปลนกับหกคือเก่า
โอ้มันอยู่นำแม่ตะพัดใดตัวคันว่าตาแม่มามันก็
ติ
อันนี้คือที่นอนประจำมัน
ครับ ซุปแด้
แม่อาบน้ำให้ประจำด้วยกันแม่อยู่นี่
ใช่ใช่ สุ
โอ้ย
สุขึ้นยังก็เบิ่งคลิปอันแม่เงี้ยเฒ่าๆนึงอันเลี้ยงหมาซื้อบักโจโฉได้เบิ่งบ่
ป้าแด้มาแล้วคิดฮอดเด้อว่าซั่นนี่แอดมินเราอ่าผู้มาไล่บิดที่ไล่อ้ายชาย
โอ้ขอบคุณค่ะ ผีที่ไรติมานี่
ตนรถอันนี้
แม่นบิดที่ไล่ครับมาซอยนกนี่ล่ะ
รู้จักกันผีที่ไรสี่
ตนรถลง หมาหาหกตัวเต้นหยุมมาเจอล่ะเต้นหยุมหนูทั้งบักโคเด่นทั้งบัก
ครับ
ปัง พ้องตายไปมันเต้นใส่คักหลาย
สวัสดีแม่ยายแด้เจอกันมื้ออื่นเด้อกัด อิหยังนี่ กัดเป็นกัดด่าเป็นด่าว่าซั่นเอกวิทยาศักดิ์ว่า
โอ้ย
สวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนครับ
นั่งรถมากกันได้ว่าพื้นมันยังเอกวิทยาศาสตร์
ครับผมพี่น้องกะนะครับมาสนับสนุนอ่าป้าแด้แม่ไฝกำนันแพรได้นะครับโดยการที่แบบว่าผู้ใดอยากสนับสนุนหรือว่านะครับให้กำลังใจสามารถทักเอามาไล่ออนไลน์มามาให้อ่าทีมงานตลกของเฮาได้
เอาหัวหน้าอะไรอยู่เพจบ่ค่ะ
นะครับแม้นอนเราอยู่เพจหมอลำนามวิหคเนี่ยนะครับ
แค่ไป
แล้วก็ อันพี่น้องถ้าเบิ่งโหลดว่าเพิ่นสิเล่นรูปแบบใดมื้ออื่นนี่ทีมงานตลกเฮา นะครับ สวัสดีคุณสมปองนะครับผมสวัสดีทุกคนที่เขามาใหม่พร้อมครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบหกเนาะ
คุ้มเป็นคุ้ม
แม่นคุ้มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดูสามวันครับตกมื้อละบ่กี่บาทครับพี่
ร้อยยี่สิบแปดบาทดูสามวัน
คุ้มเป็นคุ้มเลย
น้องเพราะว่าเวทีเนี่ยนกโอ้ยพากันไปลากของมาเฮ็ดนะครับซึ่งเฮ็ดโชว์ใหม่อีกโชว์ใหม่สี่โชว์นะครับ
ไอ้ที่ผม ใส่แว่นอย่างนี้เหรอ
โชว์ใหม่สี่โชว์นะครับผมปรับรูปแบบการแสดงใหม่นะครับพี่น้องครับ บ่พื้นยังข่อยแม่ว่าซั่นเอกวิรศักดิ์ว่า
เว้าพื้นนั่น ซื่อๆนี่ล่ะ
เออว่าซื่อๆไว้เดี๋ยวมา
เพราะว่าแตะกี้เคยอยู่นำกันซั่นดอกก็เลยเว้าพื้นซื่อ
นกทางหาน้องอามล่ะน้องอามว่า อ่านกอยากได้ป้าแด้มารับเชิญเฮ็ดจั่งใดน้อน้องอามว่าโอ้ยอันจัดกะเต็มที่เลยครับพี่ชายว่าซั่นอ่าเดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้ก็เลยเอาเบอร์ป้าแด้ให้นี่ล่ะขอขอบคุณน้องอามหลายๆครับหัวหน้าน้อยประถมบันเทิงศิลป์ที่ให้โอกาสป้าแด้นะครับได้มาร่วมอ่าสร้างความสุขความบันเทิงครับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับในการไลฟ์สดกลุ่มปิดสามมื้อนะครับผม
เจ้ามาสามมือหรือที่เจ้าสิมาตลอดไปนี่
ก็ก็ว่าเสียแล้วอยู่เป็นเดือนพุ่นละ
ๆไม่อยากไป ตลอดไปหมดแล้ว
<laughs> ในช่วงวิกฤตนี่นะครับผมพวกหลามีงานจะกลับขึ้นไปนะครับ
แต่ว่าแม่ว่าคันคันจากอยู่เป็นส่วนตัว คันจากนอนผู้เดียว
เดี๋ยวน้องให้น้องเคลียร์ห้องให้
ห้องบ่อึดสนอกอยู่นี่บ่อึดตั้งแต่ห้องถ้าแม่อยากอยู่แบบสบายสบายสิหนูเป็นคนตื่นดูเหี่ยวดู
ครับ แม่น แม่แม่ไฟเราสายยุ่มบ่ดีครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ว่ากับแม่ได้คันแม่อยากนอนนำก็นอนก็บ่เป็นหยัง
อ่า ตกวันละสี่สิบสองบาทครับพี่น้องแม่นแม่นว่าแล้วยาย ยายแด้จริงๆว่าซั่น
เออแย่
นี่ติครับแขกรับเชิญแม่นครับพี่น้องนี่ล่ะ
มีแต่คนว่าแม่ไฝแม่ไฝ ไปหักแม่ไฝพะนะ
ครับ
คนว่า
แม่ไฝจะได้ที่เป็นแขกรับเชิญแม่ไฝก็มาตลอดอยู่แล้วแม่เป็นตลกประจำวงครับ
อัน
ชอบชอบเจอกันมื้ออื่นจ้า กำนันแพ้คือบ่ปากบ่เว้าแท้ว่าซั่นโอ้เราเป็นเกือกครับ
หน้าเด็กเนาะ
แอบ
อันเบิ่งตลกเพิ่นแน่ล่ะมีแต่ผู้ได้ใส่ทองมันไม่ได้ได้ใส่แต่แหวนเพชร
เหยียบไปใต้กบเนี่ยนะมื้อแลงนี่แหม
ขัดช่วงฝนตกอยู่บ้านบ่ได้ใส่อย่างเดียวเนี่ยว่าสิบ่ใส่บ่หยังนี่
เนี่ย
ฝนตกดู
เออเขาคือว่าผ้าผ้าดูแต่ทั้งนั้น
ผ้ากับผ้าเหลี่ยมผ้าผ้ามาเจ้าจะแลนไป
บ้านกูกาสิงมื้อนึงนอนตายเอ็ดเลียดอยู่หกตัวหนูจนไห้น้ำงัว
อืม อืมผ้าผ้างัว
เออ
เป็นอย่างทางสุวรรณภูมิทางบ้านพระอีซีฝ่าที่พา
เออ
บอสนกกำนันแพ้คือรอแต่ครับมื้อนี้ว่าซั่นโอ้ยอย่าย่องมันไหลพี่น้องอย่าย่องมันไหลให้มันได้ใจไหล
คอยร้อยอีหลีนั่นล่ะ
มักตลกชุดนี้ครับม่วนแน่นอน
ทางบ้านพระอีซีฝ่าพาดี
อืม
ดีจะเป็นอีหยัง
มันต่ำเขาเลยบ่ฟาดแถวนั้น
ทางสุวรรณภูมิ
บ้านบ้านตัวน่ะเหลี่ยมจนเรื่องว่าผ้า
แม่ไฟก็จะกันใส่ผมปลอมเนาะ แต่ว่าผมอีหลีนี่เอ่อนซ้อนเล่าแหม
อืม
อ่อนซ้อนผมแม่แหม
อ่อนซ่อนอีหยังบัดนี้
บ่อ่อนซ้อนแต่เบิ่งได้เป็นสิ
อันไม่ได้นี่
บ่ลูกส่ำนี้หนึ่งผมสิเบิด
ไม่ได้กับผมหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าถอดหมวกย่านนั้นมันเหลี่ยมตา
โอ้แม่แด้กับผมหลายกันว่าซั่นว่า
ผมหลายอยู่หลายก็ลอยเส้นอยู่
แต่ว่าบอกกับแม่ว่าหัวหน้านกน่ะเราสิเว้าเรื่องตลกแม่แด้ให้แม่ไฝฟังประจำ
ครับ
เราสิยกตัวอย่างให้ฟังว่าแม่แด้เพิ่นวงใหญ่กว่าเฮาเนาะเออวงพ่อวงแม่
นี่ล่ะ
แม่นแม่น
ไปเล่นกรุงเทพเล่นน้อยๆก็ได้หัวอันนี้หัวหน้าเราสิเว้าให้แม่ให้ยายไฝฟังตลอดว่าเพิ่นออกไปน้อยๆนึงได้แม่แต่ว่าก็ได้หัวอยากให้หมู่แม่เล่นจังซั่นแต่ว่าเราก็เลยบ่เคยตัดตลกเด้ไปกรุงเทพก็ว่าตัดตลกก็ต้องได้ตลกก็ต้องได้ออกห้าลังมือห้าลังมือนี่เล่นเดึกๆเวลาหน่อยๆตัดตลกซะแปลงหัวหน้ากับว่าตัดนี่นี่หนูกับภูมิใจลึกๆแล้วหนูภูมิใจเด้ภูมิใจคือหมู่อยู่บ้านพายืน
รอเด้อน้องนกพรุ่งนี้ครับผม อืม
บ้านพายืนแคบแคบแล้วมันสิเคอร์ฟิวเลย
เราบ่อยากเล่นแหมแม่ เราคือจั่งเรารู้สึกว่า
มันอยากให้คนเบิ่งแนวอื่นหลายๆ
โอ๊ย หัวหน้าย่างไปหาแม่แม่เล่นตลก โอ๊ยอย่าว่าเถาะหัวหน้าอย่าว่าเล่นเถาะ
เพราะมันก็เล่นใกล้กันเนาะมันก็เล่นแล้วแม่
ก็เลยว่าเอาแม่บ่เล่นบ่ได้เดะซั้นดอกบ่เล่นบ่ได้บอสตั้มบอกแล้วว่า ตลกไม่เล่นวันนี้ก็คือไม่ได้ออกจากตรงนี้ดอก คือแฟนคลับเขาขอมาว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเล่นตลกด้วย เล่นตลกเล่นเต็มรูปแบบ
เวลาเวลา
ทีนี้เราได้เบิ่ง
นะครับ
ก็คือยังบ่หลายล่ะหัวหน้าก็เลยว่าจังซี่เนาะแต่ว่าในลึกๆในใจเราดีใจเด้
คือบ่ให้
หนูภูมิใจว่าเพิ่นคือเห็นความสำคัญของตลกเพิ่นบ่ตัดตลกใช่ไหม
อ้าย ใบ้แหน่ซื้อบัตรครับผมใส่แมส
บังเอิญมื้อนั้นคนหัวดีดีบ่ได้มีนาอิ
ด้วยค่ะ
คันก้นคันก้นหัวบันมอนที่บัด
หยังดอก อำเภอพาเยือนเปียงหัวดีแท้เอา
ไปสองเที่ยกับสองเที่ย
ไปสองเที่ยกับสองเที่ยเรียนอยู่ใกล้ๆกันย่างไปกับฮอดมองเรียนน่ะเมื่อเวทีหมู่หนูพังน่ะแม่
คันคัน คันได้ยินเสียงเขาหัวบันมอนลอยๆเด้อเจ๊
แม่นเรียนหยังก็ลื่นก็ไหลไป
ฉันเบิ่งอยู่มืออันเวทีพังฉันบอกเห็นฮอดตอน เออ
เออหยุดหยุดหยุดลง
เออเพราะว่าเบิ่งฉันเดี๋ยวโอ้ยสิเหลือตนศาสตร์วันนี้กำลังสิลืมตาอ้าปากขึ้นมาเป็นตื่นก็เลย
เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นไปเบิ่งหมู่หนูเรียนอยู่หั่นล่ะเพิ่นเลยว่าเอาขนาดนี้เลยเอาขนาดนี้เลยเพิ่นก็นำมาจ้างกันเลยขึ้นไปอยู่ใกล้ๆกัน
พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อนะครับ คือคนอยู่นี่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวนกเองนี่ก็ตรวจโควิดทุกอาทิตย์คือกัน นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนี้นกก็สิไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
แม่ไฝก็บ่ได้ไปไสค่ะกลับไปร้อยเอ็ดก็คืออยู่ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่หม่องที่เซาไว้ร้านนวดบ่ได้รับนวด
ครับ แม่น
ตั้งแต่โควิดมาตั้งแต่ปีใหม่คือไม่นวดเลยอยู่แต่เฮียน
ครับผม
แล้วก็การเดินทางไปมาบ้านพักระหว่างบ้านพักกับร้อยเอ็ดนี่คือมารถส่วนตัวเท่านั้น
ครับ
อันอันไม่ได้ก็รับประกันนะเพราะว่านึงไม่ได้ก็อยู่สองคนกับหัวหน้าตามเพิ่นก็ฮู้เพราะเพิ่นไปบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ
อยู่กับแม่แม่แด้นั่นแม่อายุแปดสิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่ว่าเฒ่ามากแล้วเสี่ยงต่อต่อเป็นอันนี้
แม่นแม่นแม่น
ไม่ได้ก็ต้อง save แม่เจ้าของ
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้ไปใส่
ถูกต้องครับอยู่บ้านนกก็มีแต่ผู้เฒ่าคือแก่กันครับ แม่แตงแม่หอย คือทุกคน safe หมดในการ
ก็เลย
ที่จะไปไหนมาไหนทุกอย่างต้องปลอดภัย
ก็เลยต้องระวัง
แม่นครับแม่น
ตลอด
มีมีคอมเมนต์ในเพจในเพจเฮา นี่ล่ะเพจใหญ่นี่ล่ะว่าเอ่อ save หน่อยนะคนเข้าคนออกมันบ่ยายไฝก็อืม
ใช่มันคือไม่มีคนเข้าคนออกนี่จะมีแค่ตัวที่ตัวที่เล่นที่อยู่สถานที่ต่างอ่าที่อยู่สถานที่ประจำอยู่แล้วนะครับบ่ต้องห่วงเลยเพราะว่านี่คือจั่งหมวดอ่าเด็กน้อยต่างๆที่ส่วนมากคืออยู่ที่บ้านพักหมดเลยนะครับ
คือว่าเด็กเที่ยวไปเที่ยวมา
ข้อยก็บ่ได้ไปไสแต่มื้อนี้ข่อยมาหัวหน้าหนูเด้ไปรับข่อย
แม่นครับ
จ้าก็รถส่วนรถหัวหน้าหนูมาใส่
แม่น
ตรงนี้ก็มี เอฟ ซี นี่ยายไฝขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณผ่านทางเพจมันหมอลำนามวิหคนี่ล่ะ
อืม
ในการเดินทางมาไลฟ์สดที่บ้านพักสองรอบนี้สิมี เอฟ ซี โอนค่าน้ำมันให้
จ้า
โอ้ย
อืม
มันโอน
คัน
นี่แสดงว่า
ให้เด้
คันว่าสิมาคือคือคือยายไฝบ่ได้ขอนี่คือภูมิใจอีหลีคันว่าสิมาบ้านพักนี่เพิ่นสิถามเลยขอหมายเลขบัญชีหน่อย
บารมีมันหลาย อืม
ผู้ละร้อยสองร้อยมันก็เป็นได้เติมน้ำมันมาแหม
ครับ
จ้าคือบ่อยากคืออยาก save คือกับเป็นห่วงหัวหน้าเป็นห่วงทางนี้คือกันว่าเจ้าของข้ามจังหวัดมาหลายจังหวัดแม่นบ่ก็บ่อยากขี่โดยสารแม่นบ่แม่
เออแม่นอยู่ เออ
จะไล่รถเลย
บ่อยากขี่
ใช่ครับ ทุกคนต้องระมัดระวังมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมานี่คือ คือมันก็บ่ได้ว่าดีนะครับพี่น้องครับ ทุกคนต้อง save ตัวเองอยู่แล้วนะครับ
แต่มามื้อนี้บักแม็กก็มาส่งนี่
นะครับ
มาส่งแล้วมันก็เมื่อไล่แล้วมันก็มา
แม่น เพราะว่าคือสิบ่ให้ศิลปินนั่งรถสายหรือว่าในการเดินทางที่แบบว่าเสี่ยงนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงกับเรื่องนี้คือความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งแล้วการแสดงบนเวทีครับใส่ face shield ทุกคนนะครับ ใส่ face shield ทุกคนไม่มีบ่มีบ่บ่มีการเว้าหน้าต่อตาอิหยังครับ อันนี้คือเราอยู่ด้วยกันแค่สองสามคนครับ พี่น้องครับ คือบ่เห็นบอสนกแน่นี่ครับนกอยู่นี่ครับ
มาไล่เถอะก่อนบ่ขึ้นไปหาหัวหน้าไปเฮียนจักเที่ยเด้
นะครับ ผมอยู่นี่แหละครับปลื้มมากแม่ไฟพูดถูกครับ ใช่ครับ
อยู่แต่ทางล่าง
อันอันแมสเนี่ยใส่ดูหลายจนชินจนจนในไหม
ครับ
อยู่ผู้เดียวใส่นอนกับใส่ไหมฉันไหม
แม่มื้อหนึ่งอยู่ในเรือนผู้เดียวใส่ใส่แมสว่าเอากูเป็นหยังคือเป็นหนหวยว่า
โอ้ยบ่กล้าฉีด อั่น วัคซีนครับพี่น้องผมย้าน <laughs> เว้าตรงตรงซะดูแลเจ้าของดีกว่าครับพี่น้อง อยู่ได้เว้นระยะห่างกันดีกว่า
มือนึงจากไหนว่าไหนไปอาบน้ำใส่นี่ไปอาบโปเอากูเรียกก่อน
เว้าแหน่ท่านกำนันแพคือมิดแท้บัดนี้ว่าซั้น
ไปดูหลายจนลืม ไปดูจนลืม
ใช้รถส่วนตัวดีที่สุดถูกต้องครับ นั่งรถสายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ระมัดระวังนั่งได้ก็ต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ตลอดเวลาครับ เพราะว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ช่วยได้จริง ๆ นะครับ ช่วยเราปลอดภัยจากโควิดได้อย่างแน่นอนครับ ปูสาดรอพรุ่งนี้นะครับ อุ้ยบอสหล่อแรงขอบคุณหลาย ๆ ครับผม กำนันแพก็หล่อว่าติครับ โอ๊ย
มีผู้ว่าข่อยหน้าเด็กอีกบ่
ว่าหลายอยู่บ่อ่านหนังสือกูย้านมึงอั่นเหลิงเจ้าของ
เดี๋ยวก็จะ
เสียดายน้องโบแท้บอส อ๋อ น่ะเดี๋ยวขออธิบายให้ฟังครับในกรณีของน้องโบจันทิพย์นะครับนางเอกน้อยของเรานี่ล่ะ คือมันเป็นเส้นทางนะครับพี่น้อง เส้นทางที่จะนำพาน้องไปสู่ในความฝันได้นะครับ
เขาต้องภูมิใจเด้เขาได้ผลักดันเด็กน้อย
แล้วเราต้องภูมิใจ เราภูมิใจว่าน้องที่เกิดจากเราเนี่ยนะครับ มื้อหนึ่งได้ดีขึ้นมาเราต้องสนับสนุนครับพี่น้อง ถามว่าเสียดายบ่ มันก็เสียดายครับ แต่ว่าน้องบ่แม่นว่าไปเลย น้องก็ยัง อ่า นะครับ น้องก็ยังแบบว่างๆน้องก็ได้กลับมาไลฟ์สดได้กลับมาทำการแสดงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ เพราะว่า น้องก็ยังเป็นศิลปินในสังกัดหมอลำเสียงวิหคอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อหนึ่งน้องมีผลงานมีโอกาสครับ พี่ชายคนนี้บ้านหลังนี้นะครับ พร้อมที่จะผลักดันให้น้องไปสู่ในอนาคตที่สวยงามเสมอครับ แต่มื้อใดได้ดีแล้วเฮาก็ท่ายินดีแล้วก็ท่าสนับสนุนนางเอกโบจันทิพย์คือเก่านะครับ พี่น้องครับ
ว่ามันผลักดันใช้โบจันทิพย์เด็กน้อยหลายๆคนต้องผลักดัน
แม่นแม่นทุกคน
อยู่นี่ผลักดันหมด
ทุกคนครับ ทุกคนคือเฮา
เท่าที่เห็นมานี่พวกเฮานี่ผลักดันศิลปิน
เท่าเท่าทิวๆนี่พักออก
ผลักซุ่มเฒ่าๆนี่
กำนันมาหนาแดงแถว่าซั่นว่า
ผลัก
ซุ่มเถ่าๆทั้งผลักทั้งดันทั้งยันออก
ซุ่มเฒ่าๆนี่ก็ผลัก
ทั้งผลักทั้งดันทั้งยันออกมานั่นก็บ่ออกที
อันนั้นผลักดันนี่ผลักออก
มืออยู่ไสอีกนอฝนตกขึ้นมาหยังนอเออฝนตก ฝนตกอันเห็นอยู่ไสนอฉันเลยบอกบอสหนูว่าว่าหน้าตัดตลกจะเป็นหยังไงมันก็เดือดแท้แม่จะมาเอาที่ใส่บอกแพ้มาใส่เนาะก่อนนะ
อือฮะ
แล้วก็ฝนตกก็ไม่อยากขึ้นเรียนแม่เป็นได้บุ
เออ
แม่จะมาเอาแตอนนี้ใส่บอกแพ้มาใส่มาสั่นว่า
ใช่ครับว่าพูดถึงครับแม่นครับพี่น้องครับสนับสนุนกันครับน้องๆนะครับ ทุกคนก็ย่อมอยากมีโอกาสนะครับ ถ้ามื้อหนึ่งเราเห็นน้องเดินไป
ซื้อไม่เลยติกระเป๋า
แล้วเขาว่าไม่จงมาให้แม่ซ้ำ
ในทางที่สวยงามนะครับเราคนนี้ก็
มันซื้อไหมคือว่าคือเจ้าใช่ปะ
เป็นอ้ายเนาะก็คอยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันน้องให้ไปได้ไกลที่สุด
เจ้าใช่นี่บ่เกิด
จงไหนจงอางหรือจงนี่
นะครับพี่น้องครับ
ตรงนี้
มีสองจงจง
ดูแลตัวเองโดยสมุนไพรชาวบ้านด้วยครับ ผมตอนนี้
ตรงอ่างไปสอบ
ฉีดเลยลูกลงทะเบียนไว้ฉีดเลย โอ้ครับครับครับนกสิพยายามฉีดได้แม่เด้อนะครับ ที่แรกนกกระยานอยู่นกเห็นแตะข่าวเนาะ
เมื่อนี้ก็มีข่าวอันอันคณะเออเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอายุหน่อยๆนึงเด้เป็นผู้หญิงซ้ำ
ครับ
ฉีดก็ตาย
นั่น โอ้ยเนาะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นผู้หญิงแล้วก็สวยด้วย
อสมมาหาข่อยอยู่หมู่บ้านเนาะ
น้องโบ
อสมว่า
น้องโบอ่า
มาจอดไว้หน้าบ้านข่อยขี่รถมาพอดี
อยู่ในเครือของจี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ครับกำลังจะเริ่มทำซิงเกิล
กำลังสิอ้าปาก ก็ว่าบ่ติด
นะครับ ในในเกิร์ลกรุ๊ป
ไปเอารอดเลยฮอด
เขา
อีสาน
บ่ปาก
ล่าไล่ซื้อ
นะครับผม
เออก็นั่นล่ะ
ซื้อ
โอนแล้วจ้าครับผมทันค่ะ
กับบ้านเปิดวะ
บ่สีดดอกแต่ว่าไปเอาหลอดเลย
กำนันแพ้คือเงียบ
ฉันว่าโอ้ฉันก็นั่นก้อนอ่อนน้องตาย
น้องโบไปไหน น้องโบไม่ได้ไปไหนนะครับ
เออต้องเคยเบิดรถเหรอ
น้องโบว่าได้ไปไสดอก แต่ว่าในอนาคตน้องโบกะสิมีผลงานทางค่ายแกรมมี่โกลด์พี่น้องถ้าติดตามนะครับ ในเครือของ จี เอ็ม เอ็ม นะครับถ้าติดตามน้องโบจันทิพย์ได้อพี่น้องเด้อ ลูกนกบ่ฉีดวัคซีนตินกสิฉีดอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่านกกะอ่าทุกมื้อนี้นกตรวจเรื่อยๆเอาครับ ตรวจเรื่อยๆตรวจเรื่อยๆเพราะว่าถึงเราสิดูแลเจ้าของดีปานใดแต่ก็อยากสบายใจบ่อยากจิตตกครับ เพราะว่านกเป็นคนจิตตกนะฮะ จงอางไปสอบครับบอสหนูอยู่ขอนแก่นเลาขายยาตัวเดี๋ยวนี้
ขาย
อ่า พี่น้องอ่าอิหยังก็ถ้าไบโก
ฝากไอ้